คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้อีกอันหนึ่งซึ่ง
ก็เป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกัน
เกิดขึ้นเหมือนอุบัติเหตุนะฮะแต่ว่ามันก็เกิดจากการที่สภาพของอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันมีปัญหานะครับรองรับน้ำ
ค่ะ ค่ะ
มากเกินไปเกิดขาดนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับเขาบอกว่ามหาสารคามเนี่ยแตกตื่นเลยฮะเพราะว่าไอ้เขาเรียกทำนบดินอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำเนี่ยมันแตก
อืม ค่ะ
ทำให้น้ำจำนวนมากไหลออกไปนะครับแล้วก็คาดนะครับว่าทางผู้ว่าท่านบอกว่ากำลังเร่งฟื้นฟูและจะกลับมาอยู่ในภาวะปกติภายใน5วันนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ขอนแก่นเองก็เขาเรียกว่าระบบเตือนภัยน้ำท่วมชำรุดครับทำให้
อืม
เขตเมืองนะครับบ้านไผ่เนี่ยของบ้านอำเภอบ้านไผ่นะฮะ
ค่ะ
ก็เสียหายเป็นน้ำท่วมทะลักเข้ามาเหมือนกันครับก็เรื่องนี้เดี๋ยวคุณอัดไปครับ
ค่ะ เรียกว่า ตอนนี้อ่วมเนอะ
ครับ
ภาคอีสานอ่วมพอสมควรใช่ค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ย้อนกลับไปก่อนค่ะ16กรกฎาคมนะคะก็ประมาณ5โมงเย็นมันก็เกิดเหตุค่ะอาคารระบายน้ำนะคะน้ำล้นอ่างเก็บน้ำนะคะที่ห้วงเชียงคำนะคะตำบลโนนราศีนะคะจังหวัดมหาสารคามก็ถูกกัดเซาะเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพอย่างนี้เลยค่ะทำให้ทำนบดินนะคะระบายน้ำนะคะลงช่องอาคารระบายน้ำนะคะน้ำล้นเนี่ยขาดเป็นทางยาว50เมตรส่งผลให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นวงกว้างเลยในพื้นที่5ตำบลนะคะไม่ว่าจะเป็นโนนราศีนะคะดอนงัวบัวมาศแล้วก็หนองบัวนะคะในอำเภอบรบือแล้วก็ในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยค่ะทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะคุณวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเร่งดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุเลยระดมสรรพกำลังเร่งนำเครื่องจักรเข้าซ่อมเข้าอุดรอยขาดป้องกันนะคะมวลน้ำให้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนพร้อมแจ้งเตือนประชาชนผ่านทุกช่องทางอพยพค่ะไปศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จัดเตรียมไว้แล้วก็รายงานนะคะให้ทราบทุกระยะว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติได้อะไรยังไงเมื่อไหร่ค่ะโดยทางโครงการชลประทานมหาสารคามดำเนินการใช้เครื่องจักรเครื่องมือระดมวัสดุนะคะหินใหญ่ปิดกั้นน้ำทั้งสองฝั่งของทำนบดินนะคะไม่ให้พังเสียหายไปมากกว่านี้สถานการณ์ปัจจุบันค่ะระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าระดับกัดเซาะแล้วซึ่งเป็นระดับที่สามารถเข้าไปดำเนินการนะคะปิดทำนบดินที่ขาดได้โดยโครงการชลประทานมหาสารคามก็ร่วมกับสำนักชลประทานที่6วางแผนปิดกั้นทำนบดินค่ะก็โดยจะนำการตอกผนังกั้นน้ำนะคะลงกล่องบรรจุหินเพื่อเกิดความแข็งแกร่งปิดทางน้ำอย่างที่บอกค่ะแล้วก็รองรับปริมาณฝนที่อาจตกเพิ่มด้วยทางนี้นะคะก็คาดว่าพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมก็จะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติภายใน5วันค่ะจากนี้นะคะจะควบคุมเฝ้าระวังตลอดสถานการณ์24ชั่วโมงค่ะ
ฝนเริ่มตกเยอะนะฮะ ครับ เขาบอกเหตุที่สารมหาสารคามเนี่ยแห้งหมดแล้วนะฮะก็จะใช้เวลานะครับเขาเรียกว่าความเสียหายเกิดขึ้นประมาณ 3,000 กว่าไร่นะครับครับมาดูที่ขอนแก่นกันบ้างครับวันนี้นะครับนายพันเลิศพรหมมาศครับหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นนะครับสาขาพลนะฮะพร้อมเจ้าหน้าที่ชลประทานขอนแก่นครับมีการนั่งเรือนะครับลงพื้นที่สำรวจบ้านเรือนในชุมชนโนนสะอาดหมู่
ค่ะ
5 ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับหลังนะฮะถูกมวลน้ำไหลเข้าท่วมแบบฉับพลันจนให้รับความเสียหายกว่า 20 หลังนะครับ ซึ่งบ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใกล้ลำห้วยจิกและลำห้วยทรายครับ โดยหลังจากที่พายุฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างต่อเนื่องครับทำให้มีมวลน้ำเนี่ยไหลเข้ามาลำห้วยจนเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมในชุมชน สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนและร้านค้าของประชาชนจำนวนมากครับ โดยนะฮะนักวิชาการนะฮะ
อืม
ของทางเทศบาลเมืองบ้างไผ่นี่แหละ ก็บอกว่านะฮะมีระบบติดตั้งการแจ้งเตือนน่ะ
ค่ะ เออ
มันไม่แจ้งเตือนครับ มันก็เลยทำให้ส่งสัญญาณไม่ทันเพราะระบบ
อ้าว ค่ะ
ไฟฟ้าขัดข้องจึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมล้นแจ้งประชาชน
ค่ะ
อพยพไม่ทันนั่นเองนะฮะนั่นคือเรื่องที่
อืมค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นและมหาสารคามนะครับ
แต่จากที่ทราบตอนนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งระดมนะลงไปโดยเฉพาะที่มหาสารคามนะคะทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ลงไปแล้วค่ะคุณผู้ชมดูนะคะว่ามันเกิดเหตุอะไรตรงไหนโทรแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องเลยอย่าไปรอให้เราแบบโอ้โหหนีไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อะไรยังไงนะคะจับตาเรื่องของฝนฟ้านะภาคอีสานก็น่าจะยังมีอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ